อิมินา สการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ก็อนุโมทนาบุญหลังจากเราทำบุญไปแล้ว เราก็ขอเปิดทีนี้เปรียบเสมือน หงายจากสิ่งที่คว่ำไว้นานแสนนาน ประดุจดังเปิดจาก สิ่งที่ปิดภาชนะทองเอาไว้ สิ่งที่ปิดชีวิตของเราเหล่านั้นอาจจะเป็น เจ้ากรรมนายเวรที่สุดวิสัยที่เราจะเข้าใจได้ ทำให้ชีวิตของเรานั้นไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควร ตามที่ควรจะเป็นตามที่คิดนึกตรึกหรือการกระทำใดๆเพราะฉะนั้นการเปิดบุญบารมี เปิดเจ้ากรรมนายเวรให้ไป เปิดสิ่งที่ดีๆเข้ามาเหนี่ยวนำสิ่งที่ดีเข้ามาประดุจดัง เมื่อเปิดภาชนะแล้ว บุญกุศลตั้งแต่อดีต ประดุจดัง รัตนชาติ ที่หลากหลาย ไหลเข้าสู่ภาชนะเหล่านั้น ทำให้ชีวิตนั้น มีโภคทรัพย์อย่างมั่งคั่ง มีกายที่บริบูรณ์ มีจิตใจที่บริบูรณ์ มีญาติ ที่สมบูรณ์และบริบูรณ์และอบอุ่น มีสุภาพพรมัย อายุขัยยืนยาว เปรียบเสมือนสิ่งที่คว่ำไว้แล้วก็หงาย ทำให้สิ่งที่ดีๆนั้น เกิดขึ้นในชีวิตตลอดจังหวะดีโอกาสดีตลอด เพราะว่าไม่มีอะไรปกปิดแล้ว ท่านทั้งหลายการเปิดบุญบารมีนั้นต้องอาศัยจิตของท่านด้วย จิตของท่านต้องอยู่ในลักษณะอาการที่เบิกบาน ปิติอิ่มใจ นุ่มเบาสบายสว่างสว่างใสๆและยิ่งใหญ่อย่างไม่มีประมาณ ต้องอยู่ในลักษณะนั้น ถ้าจิตอยู่ในลักษณะหดหู่ ท้อแท้สิ้นหวัง ปล่อยวางอาการเหล่านั้น ปล่อยวางลักษณะอย่างนั้นให้ได้ ให้ประดุจแสงสีทอง แห่งดวงสุริยเทพในยามนี้ ซึ่งเป็นดวงอาทิตย์เป็นดวงดาวของโลก ยังพื้นปฐพีให้สว่างไสวอุทัยขึ้นมายังโลกนี้ให้มีให้สรรพสัตว์ไม่ว่าจะเป็น มนุษยชาติพฤกษชาติมัจฉาชาติ หรือ ทั้งที่มีขา สองขาไม่มีขา มีขามากกว่าสี่ขาหรือมีสี่ขา สรรพสัตว์ในอยู่บนพื้นโลกนี้ให้อาศัยอยู่ได้ แสงสว่างแห่งบุญของท่าน ก็เช่นเดียวกัน ดวงอาทิตย์ซึ่งเป็นดวงดาวของโลก ส่องสว่าง อุทัยขึ้นมาให้สรรพสัตว์และ พฤกษาชาติมีชีวิตอยู่ได้ฉันใด ชีวิตของเราบุญของเราที่สร้างในวันนี้หรืออดีตกาล ก็ขอให้สว่างไสวในจิตและใจ ขับไล่ความหดหู่ความเครียดความกังวลใดๆที่สุดวิสัยที่จะแก้ได้ ความลังเลสงสัยใดๆให้หายไป ขอชีวิตของเรา วันนี้ได้รับการคุ้มครอง ได้อาศัยพลังแห่งบุญ นำไปสู่ชีวิตความเจริญในหน้าที่การงานหรือสิ่งดีๆในชีวิตในปัจจุบันและในภายภาคหน้าอย่างอัศจรรย์ด้วยพลังแห่งบุญบารมีของท่านเอง เริ่มเลยนะ อิมินาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ขอขมากรรมเพื่ออภัยทานต่างคนต่างก็ไปมีความสุขตามวาสนาของตนเอง โยโทโส โมหจิเตนะ พุทธสมิง ธัมมสมิง สังฆสมิง ปาปกโต ขมัทเมพันเต ข้าแต่พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า เทพเจ้าทั้งหลาย ในสากลจักรวาล และอยู่ณสถานศึกษาแห่งนี้ ดวงวิญญาณทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย หากการกระทำใด ที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกิน ต่อท่านทั้งหลาย
เปิดบุญเด้อ
ตั้งแต่อดีตชาติ
เปิดบุญ
จนถึงปัจจุบันวันนี้ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ด้วยเจตนา หรือไม่เจตนา ระลึกได้ หรือระลึกไม่ได้ รู้เท่าถึงการ หรือรู้ไม่เท่าถึงการก็ดี โปรดอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด รัตนตเย ปมาเทนะ ทวารตเย นกตัง สัพพัง อปราทัง ขมตุโนพันเต อัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลายร่วมอนุโมทนาสาธุการ เหนี่ยวนำพลังแห่งบุญบารมีของท่านเข้าสู่กายเข้าสู่ใจนำพาชีวิตเข้าสู่ความเจริญอย่างอัศจรรย์ ผลิตวานาเมตังสเมตา ภทันตา อวิคิตจิตตาผลิตังพนันตุ สักเค กาเมจารุเปเสเลเสคารตเต จันทลิเควิมาเน ที เประเทจะคาเมตรุวนคาเน เคหวัตุมหิเคเต ภุมาจยันตุเทวาชลธารวิสเม ยะขะขันธปนาคาติทันตาสันติเก ยามุนิรวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมสวนากาโลอายัมภทันตา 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 ท่านทั้งหลายหันกายของท่านไปทางด้านทิศเหนือ ทิศเหนือของ พี่น้องอยู่ทางไหนทิศเหนือ ทางนี้หรือเปล่า เจ้าของโรงเรียนว่าอยู่ยังไง เจ้าของสถานที่ เจ้าของสถานที่ว่าอยู่ยังไง เอาดูดีๆต้องเป็นหนึ่งนะเพิ่มเปิดบุญได้เทวดาถึงบอกว่าต้องเปิดบุญจิตร้อยดวงพันดวงเนี่ย ต้องเป็นหนึ่ง จะทำคือไปทิศทางเดียวกัน ถ้าไปคนละทิศคนละทางไม่สามารถเปิดได้ เพราะฉะนั้นต้องไปทิศทางเดียวกันเอาทางไหนเจ้าของสถานที่ทางนี้ก็เอาทางนี้นะครับ ต้องเชื่อเจ้าของโรงเรียนแล้ว นะครับพี่น้องน้องจิตไปไกลนะ ให้สว่างสว่าง ทิศเหนือนี่เป็นทิศแห่ง ตำแหน่งชื่อเสียงของท่าน เป็นทิศแห่งความยกย่องสรรเสริญหรือชมเชย ในธุรกิจหน้าที่การหรือการกระทำเป็นทิศแห่ง เป็นเกาะแก้วคุ้มกันสิ่งที่นินทาว่าร้ายให้ร้ายป้ายสี หรือทำลายชื่อเสียงหรือเกียรติยศของท่านเกียรติภูมิของท่าน ไม่สามารถที่จะทำลายได้ เพราะฉะนั้นเทพเจ้าเหล่าเทวดาผู้ดูแลกองบุญมนุษย์ในเรื่องตำแหน่งชื่อเสียงต่างๆที่ประเด็กทางดีงาม ให้เปิดจังหวะโอกาสให้เป็นแสงสว่างสีทอง ส่องออกจากใจอันยิ่งใหญ่โน้มไปถึงสุดขอบจักรวาล ทางด้านทิศเหนือ เทพเทวดาผู้ดูแลกองบุญมนุษย์ในเรื่องเหล่านี้ได้เห็นกำลังใจที่ส่งไปอย่างยิ่งใหญ่ ได้ยินพระคาถาเจ็ดตัวสิ่งที่ปิดก็ขอให้เปิดสิ่งที่คว่ำก็ขอให้หงาย ให้ได้ตำแหน่งที่ดีงามและเจริญยิ่งยิ่งขึ้น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมตะโปยาจาทะ นะโมตะโปยาจาทะนะโมตะโปยาจาทะ ข้าพเจ้าขอเบิกทางด้านทิศเหนือของท่านเวสสุวรรณและบริวาร ขอท่านมหาราชและเทพบริวาร ผู้เห็นกุศลคุณงามความดี บุญบารมีของมนุษย์ในสถานศึกษาแห่งนี้ที่สั่งสมมาแล้วตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน ขอเบิกคุณงามความดี บุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้นมาแปลงเป็นลาภยศสุขสรรเสริญมั่งคั่งในโภคทรัพย์ทั้งหลายมีความสุขกายและความสบายใจ พร้อมทั้งหายจากโรคภัยไข้เจ็บนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด อริโย อริโยอริโย ต่อไปทิศตะวันออก หันกายที่ได้แต่บิดามารดา ในชาตินี้ แต่ใจนั้นแสงสว่างแห่งใจนั้นยิ่งใหญ่ ไปไกลๆตามองเห็นได้เท่านี้แต่ตาในใจของท่านนั้นยิ่งใหญ่เป็นทิศแห่งโชคลาภ ให้มีโชคมีลาภตลอด ไม่ว่าจะทำอะไรพูดสิ่งใดให้เป็นเงินเป็นทองขยับกายหน้า ข้างหน้าซ้ายขวาหลังในกิจการงานทั้งหลายให้เป็นเงินเป็นทองเป็นโชคเป็นลาภ ด้วยทานบารมีของท่าน ท่านทัตรสเป็นผู้ดูแลในเรื่องของความเป็นผู้มีโชค นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตะโปยาจา ทะนะโมตะโปยาจาทะนะโมตะโปยาจาทะ ข้าพเจ้าขอเบิกทางด้านทิศตะวันออกของท่านท้าวถาตารสและบริวาร ขอท่านมหาราชและเทพบริวาร ผู้เห็นกุศลคุณงามความดี บุญบารมีของมนุษย์ในสถานศึกษาแห่งนี้ที่สั่งสมมาแล้วตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน ขอเบิกคุณงามความดี บุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น มาแปลงเป็นลาภยศสุขสรรเสริญบริบูรณ์และมั่งคั่งในโภคทรัพย์ทั้งหลายมีความสุขกายและความสบายใจ พร้อมทั้งหายจากโรคภัยไข้เจ็บนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด อริโย อริโยอริโย
ต่อไปทิศใต้ เป็นทิศแห่ง บุคคลที่มีสายใยแห่งใจที่เกี่ยวข้องบิดามารดาก็ดี ให้ท่านสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงมีอายุขัยยืนยาวตลอดอายุขัย ถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนขอให้ อยู่ในวิสัยที่รักษาง่ายๆ โรคร้ายที่เหลือวิสัยของหมอ อย่าได้พบอย่าได้เจอในชาตินี้กับท่านทั้งสองหรือ คู่บุญบารมีของท่านสามีภรรยาก็ดี หรือลูกลูกหลานหลานบริวารที่เป็นสายแห่งโลหิตสายใยแห่งใจก็ดี หรือบุคคลทั่วไปที่มีหน้าที่ต้องเกี่ยวข้องกันให้เจอแต่คู่บุญบารมีและบุคคลเหล่านั้นขอให้เจริญรุ่งเรืองด้วยโน้มจิตของท่านไปไกลสว่างสว่าง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมตะโปยาจาทะนะโมตะโปยาจาทะนะโมตะโปยาจาทะ ข้าพเจ้าขอเบิกทางด้านทิศใต้ของท่านท้าววิรุฬหกและบริวาร ขอท่านมหาราชและเทพบริวาร ผู้เห็นกุศลคุณงามความดี บุญบารมีของมนุษย์ในสถานศึกษาแห่งนี้ที่สั่งสมมาแล้วตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน ขอเบิกคุณงามความดี บุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น มาแปลงเป็นลาภยศสุขสรรเสริญบริบูรณ์และมั่งคั่งในโภคทรัพย์ทั้งหลายมีความสุขกายและความสบายใจ พร้อมทั้งหายจากโรคภัยไข้เจ็บนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด อริโย อริโยอริโย
ต่อไปทางด้านทิศตะวันตก เลิกดีในยามนี้หลังจากทำบุญไปแล้ว การเปิดบุญบารมีปัจจัยหนึ่งนอกจากเรื่องของใจ นอกจากเรื่องของกรรมกิจกรรมดีๆเรื่องของ เทวฤทธิ์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ยังมีเรื่องของฤกษ์จังหวะแห่งดวงอาทิตย์ดวงดาวอื่น ในยามนี้ใกล้อัสดงรัศมีสีแสงแห่งดวงอาทิตย์เป็นแสงสีทอง มีสีประดุจเพียงแห่งสีทอง แต่แสงแห่งใจของท่านนุ่มนวลสว่างไสว ยิ่งใหญ่กว่าแสงแห่งอาทิตย์ ด้วยพลังแห่งบุญบารมีความดีที่พอลำลึกได้และบุญในวันนี้ นุ่มนวลไม่ร้อนแรง ประดุจแสงแห่งจันทราในคืนเดือนเพ็ญฉันใดก็ฉันนั้นบุญบารมีของท่านยิ่งใหญ่และนุ่มนวลสว่างไสวยิ่งกว่าแสงแห่งดวงจันทร์สว่างยิ่งกว่าแสงแห่งพระอาทิตย์ในยามนี้ไปถึงสุดขอบจักรวาลทางด้านทิศตะวันตก เทพเทวดาผู้ดูแลกองบุญมนุษย์ในเรื่องของความพร้อมความบริบูรณ์ความสมบูรณ์ในชีวิต ให้เปิดจังหวะโอกาสให้ประสบในสิ่งเหล่านั้นคำว่าบกพร่องอย่าได้พบคำว่าไม่มีอย่าได้เจอ โน้มจิตยิ่งใหญ่ใสๆไปไกลๆนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตะโปยาจาถะนะโมตะโปยาจาถะนะโมตะโปยาจาถะ ข้าพเจ้าขอเบิกทางด้านทิศตะวันตกของท่านท้าววิรูปักเขและบริวาร ขอท่านมหาราชและเทพบริวาร ผู้เห็นกุศลคุณงามความดี บุญบารมีของมนุษย์ในสถานศึกษาแห่งนี้ที่สั่งสมมาแล้วตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน ขอเบิกกุศลคุณงามความดี บุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น มาแปลงเป็นลาภยศสุขสรรเสริญมั่งคั่งในโภคทรัพย์ทั้งหลายมีความสุขกายและความสบายใจ พร้อมทั้งหายจากโรคภัยไข้เจ็บนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดอริโย อริโยอริโย ท่านผู้เจริญทั้งหลายหันกาย มาทางองค์พระปฏิมา ทำใจใจก็โน้มเข้าสู่กายครั้งหนึ่งให้เป็นแสงสว่างส่องไปทั่วจักรวาล จิตเป็นเรื่องที่โน้มได้ ลำลึกนึกถึงสถานที่เกี่ยวข้องกับท่านหรือบุคคลก็ดีหรือหน้าที่การงานก็ดีให้สว่างสว่างด้วยอำนาจพลังจิต ที่เบิกบานและผ่องแผ้ว พลังอันมหัศจรรย์ด้วยอำนาจแห่งเทวฤทธิ์หรือบุญญาฤทธิ์ ด้วยอำนาจจิตที่เบิกบานและใสๆนี้ โน้มไปในเรื่องสุขภาพก็ดี หน้าที่การงานก็ดี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมตโปยาจาทะนะโมตโปยาจาทะนะโมตโปยาจาทะ ข้าพเจ้าขอเบิกเทวโลก6ชั้นพรหมโลก20ชั้นขอท่านท้าวมหาพรหมและท่านท้าวเทวราชประจำสวรรค์ชั้นต่างๆที่เห็นกุศลคุณงามความดี บุญบารมีของมนุษย์ในสถานศึกษาแห่งนี้ที่สั่งสมมาแล้วตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน ขอเบิกคุณงามความดี บุญบารมีเหล่านั้นมาแปลงเป็นลาภยศสุขสรรเสริญบริบูรณ์และมั่งคั่งในโภคทรัพย์ทั้งหลายมีความสุขกายและความสบายใจ พร้อมทั้งหายจากโรคภัยไข้เจ็บนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด อริโย อริโยอริโย
พระแม่ธรณี โน้มจิตรัศมีสีแสงแห่งใจสว่างรอบๆบ้านที่อาศัย ที่ประกอบกิจการงานต่างๆสว่างสว่าง วิบัติทั้งหลายให้เสื่อม สมบัติทั้งหลายให้ปรากฏ ยิ่งใหญ่ใสๆสว่างสว่างขึ้นตรงนั้น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมตโปยาจาทะนะโมตโปยาจาทะนะโมตโปยาจาทะ ข้าพเจ้าขอเบิกพระแม่ธรณีศรีประกายเพชรผู้เห็นกุศลคุณงามความดี บุญบารมีของมนุษย์ในสถานศึกษาแห่งนี้ที่สั่งสมมาแล้วตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันขอเบิกคุณงามความดี บุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้นมาแปลงเป็นลาภยศสุขสรรเสริญมั่งคั่งในโภคทรัพย์ทั้งหลายมีความสุขกายและความสบายใจ พร้อมทั้งหายจากโรคภัยไข้เจ็บนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด อริโย อริโยอริโย
ท่านทั้งหลายลองอธิษฐานลองดู ทำใจให้เป็นธรรมชาติ ทำใจให้เป็นธรรมชาติ สว่างสว่างทำใจให้เป็นธรรมชาติสว่างสว่างลองอธิษฐานลองดูถ้าบุญมีวาสนามี ให้เห็นผลหรือสำเร็จอย่างอัศจรรย์ด้วยพลังแห่งบุญบารมีของท่าน มองดูองค์พระปฏิมา หลวงพ่อทันใจที่พระองค์ได้สำเร็จแล้วในวันนี้ภายใน 24 ชั่วโมงภายในวันเดียว จิตใจที่มองแล้วใจได้บันทึกภาพแห่งความทรงจำที่ได้ร่วมกันสร้าง เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในครั้งนี้พระองค์ได้สำเร็จไปแล้วแต่จิตของเรา ที่อยู่ข้างค้างอยู่ในใจใดๆถ้าบุญมีวาสนามี ก็ขอให้สำเร็จทันใจเหมือนกับพระองค์สำเร็จแล้วลองอธิษฐานลองดูนะผมจะว่าพระคาถาเจ็ดตัวนี้ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ด้วยมหาพุทธานุภาพด้วยมหาธรรมานุภาพด้วยมหาสังฆานุภาพอันประเสริฐขอเทพเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลายในจักรวาล และอยู่ณสถานศึกษาแห่งนี้ได้อนุโมทนาสาธุการประทานพร ขอให้ท่านและครอบครัวและผู้ที่ร่วมกิจการงานตลอดจนลูกหลานและบริวารท่านทั้งหลายขอให้เจริญรุ่งเรืองในลาภยศสุขสรรเสริญบริบูรณ์และมั่งคั่งในโภคทรัพย์ทั้งหลายมีความสุขกายและความสบายใจ และหายจากโรคภัยไข้เจ็บนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดนะโม ตโปยาจาทะนะโมตโปยาจาทะนะโมตโปยาจา ทะอริโย อริโยอริโย ครับอนุโมทนาบุญเสร็จสิ้นไปแล้วญาติธรรมที่โทรมาก็ได้รับออนไลน์ไปด้วยไม่ยอมปิด
สัมปันโนทัสสะอุปปารามีสัมปันโนทัสสะปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉา มิ สังฆังสรณังคัจฉา มิ นะมามิหัง